สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันวันอังคารที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้องประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ อยู่ที่บ่อกบสมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลขวาวไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหาสารคามนะครับพี่น้อง นะครับไปรษณีย์ก็ ซี ซี หนึ่งสี่ศูนย์พี่น้องเด้อ <laughs> วันนี้มี เอฟ ซี โทรมาพี่น้อง โทรมาถาม ไก่พ่อพอไปว่าท่าน เฮ้ยผมก็เลยขออนุญาตว่าก่อนมันนี่ว่าเรื่องการเตรียมตัวการเพาะกบนี่แหละครับพี่น้อง เห็นกูเห็นกบแล้วนี่พี่น้องกินเงี้ยวหมดเนี่ยพี่น้องเขาเริ่มที่อยู่โตแล้ว ให้อาหารหลายปวดเลยดิบุกินเงี้ยวหมดเลยนะครับ เงินฝนที่ตก เงินให้หลายปวดพี่น้องให้หลายปวดเลย แต่ต้องปองแปลงเลยครับวิธีเตรียมเตรียมกันนั่นเอาเขาเลี้ยงกันเลยเอาเอาเขาเลี้ยงเลยเนาะพี่น้อง วิธีเตรียมเพาะก็บ่ยากพี่น้อง พอแม่พันธุ์มาแยกออกจากกันเลยนะครับยายาวใส่กันเด้อพี่น้องกันผู้ใดท่านแยกแยกออกเลยนะครับพอมันพร้อมเลยเด้ ใกล้เลยเด้เนี่ยเดือนมีนาโอเดือนกุมภาพันธ์กลางกลางเดือนกันเริ่มเลยพี่น้อง นะครับของผมเริ่มกลางเดือนนี่แหละ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเบิ่งอากาศก่อนพี่น้องถ้าอากาศหนาวเขาก็อย่าว่าเพาะนะครับ ถ้าผมพร้อมผมว่า พร้อมทุกบ่อแล้วนะพี่น้อง ถ้าคันอากาศร้อนๆนี่นำเลยพี่น้องกลางเดือนนี่คันอากาศร้อนๆนี่สเต็กเลยนะครับบ่ต้องฟังเสียงนะครับ ยินเสียงว่าพี่น้องเอียบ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 ขึ้น กบตัวผู้ห้องเลยพี่น้อง ห้องตัวมือตัวมือเลยพี่น้อง ตัวผู้เขาพร้อมแล้ว ถ้าตัวเมียก็ ก็ต้องเบิ้งนะครับ เบิ้งท้องเขาท้องใหญ่นะครับท้องใหญ่เลยข้ามเบิ้งไข่ก็เห็นนะครับตัวเมีย แต่พวกนี้มีท้องใหญ่ๆด้วยเนี่ยเขาอยู่ในน้ำท้องตัวน้อยเลยเนี่ย จับขึ้นมาแต่ว่าไอ้มันจะตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่จัมโบ้เลยพี่น้องจับขึ้นมานะครับไข่เต็มท้องเลยแต่ละตัว ผมไม่อยากจับนะครับจับดูแล้ว ผมเอาเบิ้งคลิปเมื่อวานนี่นะครับ ตัวเมียก็พร้อมแล้วล่ะของผมนะครับถ้าของพี่น้องก็ติพร้อมกันนั่นแหละว่าเกินกันนะครับบัวกบคอยมาแปดเก้าเดือนไปนะครับ แปดเดือนเก้าเดือนนี่ผมว่ามันพร้อมหมดแล้วนะครับมันถึงฤดูกาลของเขาแล้วเริ่มแล้ว แล้วก็วิธีการเขาก็แยกพอผู้แยกเมียออกนะครับแยกกันเลยย่างหน่อยก็อาทิตย์หนึ่งซะ นะครับพอเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งก็พอพอได้เลยนี่เพราะว่ามันวันที่แปดแล้วมันนี่ ก็แปดกับเจ็ดกับ เจ็ดสองสิบสี่แปด กับเจ็ดกับ สิบห้าวันพอดีนะครับนี่ก็อาทิตย์หน้าพอเลยพี่น้องผมเริ่มเพาะ วิธีการของผมก็คือ ดังนั้นแรกก็เขาก็ปล่อยให้น้ำ เน่าซะก่อนจงไว้จักสามมื้อนะครับตัวผู้ก็ต้องน้ำเน่าตัวเมียก็ต้องน้ำเน่านะครับ ที่การนะครับ ให้น้ำเน่าก่อนคือว่าปล่อยเขาบ่ต้องล้างบ่อจักสามมื้อนะครับพี่น้อง ให้น้ำเขามีอาการเน่าก่อน อันดับสองนะครับตัวผู้ตัวเมียได้แยกกันไว้แล้วก็หนึ่งแยกกันไว้สองน้ำต้องเน่านะครับ สาม บ่อเฮานั่นนะ บ่อเฮาที่พ่อนั่นต้องล้างตากแดดจักสองมื้อเลยแห้งๆเลยนะครับ บ่อบนซีเมนต์นะครับ คันบ่อผ้าใบก็ตากแดดเคลื่อนล่ามล่างล่างล่างก็ตากแดดออกให้มันแห้งๆไว้นะครับ จักมือหนึ่งนะครับบ่อผ้าใบบ่อซีเมนต์กับมือหนึ่งก็ได้นะครับมันแดดแห้งๆแกนๆเลย แห้งๆก็คักเลยนะครับมันเป็นเครื่องแห้งแล้งเนาะ วันนี้ยามแลงก็มือที่เพาะ เอ่ออีกอันนึงมืออันที่สี่นั่นคือ บ่ต้องให้อาหารงดอาหารหนึ่งมื้อนะครับมือที่พอมื้อหนึ่งมื้อนี้ก็งดไว้นะครับบ่ต้องให้เขานะครับ งดอาหารหนึ่งมื้อ เพื่อเป็น อันที่หา บ่ต้องว่าหาอะไรอันที่หาเขา น้ำน้ำก็ต้องน้ำไหม้เลยพี่น้องน้ำต้องไหม้ไหมเลยเปิดน้ำใส่จากตอนเที่ยงเนาะก็พอดี ปล่อยมันเย็นๆหอดหาโมงแรงมันเนี่ยเขาก็ผักใส่หน่อย เอาหญ้าใส่เหย้าผักบุ้งผักนั่นจะใส่ด้วยผักน้ำจะใส่ด้วยพี่น้อง กาวใส่ให้เขาเน่านะผักหญ้าพวกหญ้าเนี่ยให้เน่า นะครับเน่าเป็นอาหารของลูกหวกพอดีนะครับ แล้วเอาลงไปใส่เมดเลยมีตัวผู้ ชุดนั้นมีจักตัวลงไปเมดเลยตัวผู้ร้อยตัวตัวเมียสองร้อยตัวก็ตามเอาใส่ลงไปเบิดนะครับเพื่อเป็นการซ้อมนะครับ อันนั้นแรกมือแรกเป็นการซ้อมเลย ซ้อมให้เขา หัดหัดเพาะไข่นะครับ ให้เขาหัดจับคู่นะครับนี่นะครับเป็นการซ้อมเพื่อนซ้อมเลย อันเทียแรก มันเลยจับขึ้นมาอีก นะครับมือรุ่นก็จับขึ้นมาขันออกไข่ก็เอาเลย ขันบ่ออกไข่ก็เอามาไว้ที่เก่าเอาไว้จักสามมือ เขาก็มาปล่อยน้ำเขาเอาอีกอีกสามมือลงกระเพาะอีกที่เขาเป็นการซ้อมครั้งที่สองนะครับ มันก็ซ้อมที่เขาลงเบิดเลยนะครับ บัดนี้เขาก็ ครั้งที่สามอีกกันครั้งที่สองคันบอกไข่ก็ถือเอาเลยนะครับ คันบอกไข่ก็ครั้งที่สามก็ซ้อมอีกบ่เกินสามครั้งนะครับออกไข่แน่นอนนะครับ นี่คือการ การซ้อมกบนะครับซ้อมให้เขาไข่หัดไข่นะครับ ฝึกให้เขาครับฝึกให้เขาหัดไข่นะครับให้เขาเพาะฝึกเพาะเขานะครับนะครับ กบ เขาต้องฝึกก่อนเนี่ยว่ามันเอามือเดียวดิเป็นได้เด้พี่น้องมันบ่เป็นเด้นะครับ คอยแล้วก่อนเฮ็ดไปเด้ สองสามครั้งก็คงสิเป็นนะครับ บ่เกินสามครั้ง ปีกายนี่ของผมเป็นเลย ส่วนของพี่น้องก็สิบ่เกินนี้คือกันสามครั้งคือกันนะครับ ส่วนการเพาะ หลักสำคัญสำคัญก็คือน้ำตรงเนา เอาน้ำไม่ใส่แบบนี้ในบ่อที่เพาะนั่นให้มันเหมือนกับฝนตกไหมนะพี่น้องตากแดดให้แห้งๆบ่อ ให้น้ำเย็นๆนะครับมันลงใส่บ่อแล้วกันเย็นๆให้มันเหมือนกับฝนตกไหมใส่สปริงเกอร์เฮ็ดเป็นฝนเทียมยิ่งดีนะครับพี่น้อง ให้เหมือนกับฝนตกเลยนะครับ เดี๋ยวถือกินน้ำไหมอากาศดินไหมฝนไหมนะครับเมื่อไข่ได้พี่น้องครับ การเร่งเขาโดยตรงเลยครับนี่เร่งอัตโนมัติเลยนะครับ เขาเขาอันที่ครั้งแรกสมมติเขา ซ้อมเขาครั้งแรกว่าล่ะ บ่ออกก็บ่ไปหยังครั้งที่สองบ่ออกก็บ่ไปหยังนะครับ แต่ว่าคิดว่าที่ออกอยู่ดอก ครั้งสองครั้งสองครั้งสามที่ออกแต่ว่าครั้งแรกบ่แน่นอนบ่บ่รับประกันนะครับ ถ้าเขาพร้อมก็สิออกอยู่ นะครับ ออกแน่นอนครั้งที่สามนะครับพี่น้องว่าตั้งเขาเห็ดความต่างของน้ำให้ได้ น้ำต้องเน่าก่อนอยู่ในบ่อก่อนนะครับบ่อบ่อผสมบ่อไอ้ บ่อเลี้ยงนะครับ บ่ออนุบาลเขานี่ ต้องให้เน่าก่อนพอไปถึงน้ำไหมเขาสิรู้สึกว่าอยากไข่นะครับ เขาสิหาวลกนิ่งลกนิ่งไหลควบกันเลยตัวผู้นะครับเขาว่ามันฝนตกไหมนะครับ นี่การซ้อมจากสามเทียนนะครับ การเตรียมเตรียมกบไว้เพาะปีนี้นะครับ พี่น้องการเตรียมกบนะครับ เตรียมกบเพื่อการเป็นการเพาะเพาะพันธุ์นะครับ เอาคลิปนี้ก็ เอาถ้ามีพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นพอกันอีกนะครับ ปลูกต้นไข่ลืมซับตะไคร้พี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ